แฮ่ปิดไวไง <laughs> ลูกพี่ไม่สั่งปิดเองแม่งเลย <laughs> ใช่ บางวันก็ปิดก่อนห้าโมง บางวันก็ปิดหลังห้าโมง บางวันปิดช้ากว่าเขา งานเยอะไง แต่ถ้างานไม่มีเลยก็ปิดไว สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กัน เปลี่ยนอะไรช่างเปลี่ยนยาง
เดี๋ยวยาง
ทั้งยางนอกยางในนะ
นอกใน
ยางเก่าเป็นไรรั่ว
นะ
รั่วเหรอ
ยางเก่ามันดีเกิน
ดีเกิน โอ้โห ยางแบบนี้มันก็ใช้ได้อยู่นะ มันใช้ได้อยู่มีลาย
แต่รายงาน ใช่รายงานแล้วเรื่อง กัดยังไง
อันนี้น่าจะเป็นลายของเวฟมัน เวฟละสิบ ยางของตัวมันอะ วิกวิก
หมดอายุมันเลยกัดยังไงอ่ะ นะ รอยกัด
ถ้ายางในไปกัดยางนอกไง
รอยกัดไงอ่ะ
ใช่ มันกัดยังไงมันไม่มีรอยฟัน <laughs> ไม่มีรอยฟัน
เออ
แล้วมันจะกัดได้ยังไง
อ่าบ้า
แสดง แสดงว่ามันกัดอย่างลับๆปะดิ <laughs> พอมาพอมาแอบ พอแอบกัดปุ๊บแล้วมันก็ไปแอบ พอไม่มีใครอยู่แล้วก็มาแอบกัดกัดแล้วก็ไปไหน
ต้องเอาแป้งโรย ต้องโรยแป้ง
<laughs> โรยแป้งเพื่อขอหวยใช่ปะ
โรยแป้ง แบบรถทุกเกียร์
น้ำมันเครื่องถูกคีย์หรือเปล่า ไม่ใช่แล้วน้ำมันเครื่องไอออโต้รูน้ำมันใส่เนี่ยน้ำมันเครื่องรถตัดหญ้ามาใส่รถอะ
ใส่แปดทีแล้วนะ
แปดที
เออ
แปดทีนี่หมายถึงอะไรอะแรงคนหรือว่าแรงรถอะ รถไม่แรงกว่าคนอะคนแรงกว่ารถอะ
คนแรงกว่ารถนะ
ใช่ โอ้โหโอ้โห หมุนอย่างไว โอ้โห ยกรถใส่สเตอร์เลยนะ
สบาย
โอ้โหสบายสบาย
ชิวๆ
<laughs>
ตกขนาดครับ
โซ่อย่างก็ตึง
โอเคพอดี
<laughs>
ไม่หย่อนมากไม่ตึงมาก
เบอร์อะไรยาง
รอยกัด ยางหมดอายุข้างนอก
อืม
เลยกัดข้างใน
ยางเบอร์อะไรไม่ใช่ผมถามว่ายางเบอร์อะไร
ยางครับ
สองห้าศูนย์มั้ย
สองห้าศูนย์
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เจ็ดสิบกับเก้าสิบ
สองห้าศูนย์
ใช่
ใส่ใหญ่ไม่ดีหรอก
เออที่ไหนได้หนึ่งขอบมันเล็กยังไม่ได้เติมลม
น้ำมัน
<laughs> ไม่ใส่ข้อก็จะต่างหัวเอา รถแต่งบางคันเขาก็แกก็ใส่บางโซ่แหละ
ไปทำตลอไง
ใช่
ทำทำสภาพตลอไง
ใช่ กลัวโซ่เลอะ
ไม่ทำตลอไง
อืม
ทำสภาพเดิม
ใช่ตรงตลอ ตัวสภาพ
แต่ว่าตรวจสภาพได้เลยอ่ะ
ตรวจสภาพได้เลยสบายๆใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ตลอก็ตรวจไม่ผ่าน
ใช่
เพราะยังไงก็ต้อง ต้องไปแต่งใหม่เพื่อให้มาตรวจผ่าน
ใช่ ใส่อย่างนี้ครบเปลี่ยนท่อใส่ท่อเดิมก็
อ่า
ต่อให้แล้วเปลี่ยน
อ่า
ไม่ต้องไปเปลี่ยนเยอะ เรียบร้อยนะ
เรียบร้อย ได้ขนาดรถไทย เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนทั้งนอกในเลย
เสร็จแล้วครับ
เวลาละคันซ้าย <laughs> ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย ดูครับ โชคนี่มากับตัวมันปะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ น้ำมันเครื่องเยิ้มเลย